ใครเป็นคนชอบคิดเรื่องอนาคตบ้างครับ ใครคิดเรื่องอนาคตหรือวางแผนอนาคตไว้บ้าง เป็นคนที่แบบว่าวางแผนทุกอย่างในอนาคตไว้ พิมพ์เลข9มาครับ ก้าวหน้า อ่ะใครพิมพ์เลข9ก้าวหน้า ใครที่ชอบวางแผนอนาคตนะของตัวเองของลูกของผู้อื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือแบบชอบวางแผนอะพิมพ์เลข9มา ผมจะให้คุณ ดูอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะรู้เท่าทันตัวเอง ไม่ใช่เท่าทันผู้อื่น ใครที่ชอบวางแผนอนาคต ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอนาคตกับชีวิตของเราเนี่ย เรามักจะมองว่ามันต้องวางแผนใช่ไหมเรามักจะมองว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ นะ ต้องฟังคนนั้นคนนี้ เอาตรงๆนะ แม้ทั้งเรื่องความรัก การเงิน สุขภาพ การงาน อาชีพของคุณ อนาคตคุณ คุณไปถามใครก็ตามเถอะ กูรูที่ไหนก็ตามเถอะ แม้แต่ผมก็ตามเถอะ ผมก็ไม่เคยจะบอกหรอกว่าคุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนู้น เพราะ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ นอกจากตัวคุณเอง แม้กระทั่งพ่อแม่ของคุณ เขาคาดหวังนะครับ ว่าสิ่งที่บอกไปอ่ะมันจะดีที่สุดสำหรับคุณ แค่คาดหวังนะ แต่ตัวคุณนั่นแหละจะรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ ถ้าวันนี้นะ ผมเชื่อคำพูดคนอื่น วันนี้ผมอาจจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานราชการ ทำงานอะไรไปวันๆ แต่เพราะผมรู้ว่าตัวผมเนี่ยอยากให้ผมเจริญที่สุด ผมก็เลยเชื่อและฟังตัวเอง แม้กระทั่งเรื่องการงานสุขภาพการเงินความรัก เพราะฉะนั้นเวลาผมผิดพลาดล้มลุกคลุกคลาน มันก็คือตัวผม ไม่ใช่เพราะเขาเพราะคุณเพราะพ่อแม่ บางคนนี่โทษผู้ใหญ่ พ่อแม่เลี้ยงฉันมาเนี่ย ผมขออนุญาตนะ มันจะมีพวกแบบเด็กวัยรุ่นบางคนเนี่ยเข้าใจผิด นะบอกว่าพ่อแม่ที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่ต้องมีหรอกทำให้ฉันลำบากอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะ ก็ถูก แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปพูดแบบนั้น ท่านเลี้ยงดูได้ดีที่สุดตามสภาพแวดล้อมตรงนั้น สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือ เดี๋ยวนี้และปัจจุบันนี้คุณจะเอายังไง คุณจะโทษต่อไปเหรอ คุณจะโทษว่าไอ้คนนั้นเนี่ยไม่รักฉัน มันชั่ว เอาแล้วเราล่ะ บอกไปเนี่ย เราดีขึ้นไหม ก็ไม่ดี พ่อแม่ไม่ได้ให้มรดกอะไรฉันมาเลย ไม่ยอมส่งฉันเรียนเมืองนอก ไม่ยอมส่งฉัน เรียนโรงเรียนนานาชาติดีๆ แล้วยังไงอะ แล้วดีขึ้นไหมก็ไม่ เลยต้องตั้งคำถามว่าแล้วเอายังไงกับตัวเอง คราวนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับอนาคตมาก ยึดติดกับอนาคตมาก ชอบวางแผนว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มีลูกกี่คนมีบ้านกี่หลังมีรถกี่คันมีแฟนกี่เอาคนเดียวพอนะ พอเราเริ่มวางแผน เราจะเริ่มผิดหวัง แล้วเราก็สะสมความผิดหวังแหมวันนี้ลิ้นพันกัน เราจะเริ่มสะสมความผิดหวังจนเราไม่มั่นใจ นะครับเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเรามีความมั่นใจมากว่าอยากเป็นคนนั้นอยากเป็นคนนี้อยากเป็นครูอาจารย์หมอเป็นนู่นเป็นนี่แต่เราลดลงลดลงลดลงจนทุกวันนี้แค่ตื่นไปแล้วทำงานไปวันๆให้มันได้ชีวิตรอดไปวันๆก็ดีเห็นไหมมันลดลงลดลงเพราะเราสะสมความผิดหวัง เราไม่ยอมเก็บความสำเร็จเล็กๆคราวนี้ผมพูดเรื่องคนที่ชอบมองถึงอนาคต ไม่ได้มี เหตุที่จะแช่งนะครับ คุณเคยมองไปถึงตรงไหนของชีวิตแล้วบ้าง คุณเตรียมตัวตายหรือยัง ผมขอพูดคำนี้ คุณมองถึงอนาคตเนี่ยคุณเคยมองว่าเตรียมตัวตายหรือยัง ถ้าคุณมองไม่ถึงนะแสดงว่าคุณยังไม่ได้มองถึงอนาคตจริงๆ แสดงว่าคุณมองไม่ถึงอนาคต ถ้าคุณมองถึงอนาคต คุณรู้ว่าตายแน่ๆ ผมไม่รู้ ว่า คุณจะ มีคนรักไหม ไม่รู้ว่าอนาคตคุณจะ มีถึงพันล้านไหมไม่รู้ว่าคุณอยู่ประเทศไทยไหมอนาคตไม่รู้ว่าคุณจะมีแฟนกี่คนมีลูกกี่คนมีบ้านกี่หลังแต่ที่แน่ผมรู้ว่าตายแน่ทุกคน ประเด็นก็คือถ้าเรามองไปถึงอนาคตว่าตายแน่ๆสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ปลงนะครับ คือเตรียมตัวตาย เตรียมตัวตายยังไงอ่ะ ถ้าวันนี้คุณจะตาย คุณมั่นใจหรือยังว่าคุณอยู่กับคนที่คุณรักและรักคุณคุ้มแล้ว คุณวิ่งตามวัตถุวิ่งตามอะไรไม่ผิด ไม่ผิด แต่ ถ้าเรามองถึงอนาคต ถ้าวันนี้คือวันตาย คุณจะเสียใจเรื่องไหน ไม่ได้อยู่กับลูกไม่ได้อยู่กับแฟนมากพอกลับมาถึงบ้านเล่นโทรศัพท์เยอะไปเห็นไหมเราลืมวางแผนไว้ เรายังไม่ได้เสพสมหรือว่าอยู่กับคนที่รักแบบจริงใจไม่ใช่จริงใจจริงจังแล้วกัน เพราะเราจริงใจอยู่แล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูผมตรงนี้เป็นคนดีพอ ประเด็นก็คือพอเรามองไปถึงอนาคต ถึงจุด ที่รู้ว่าเราตายแน่ๆเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของปัจจุบันตอนนี้ ว่าเรามองหน้า สัตว์เลี้ยงของเราเต็มอิ่มหรือยัง มองหน้าลูกของเราจำภาพจำช่วงเวลาดีๆหรือยัง ไม่ใช่เอะอะอะไรหาเรื่องทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับพ่อแม่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนชอบอยู่หรือชอบวางแผนอนาคตเป็นเรื่องดีครับ แต่อย่าลืม ไปถึงวันตายมันจะทำให้คุณย้อนกลับมาปัจจุบันนี้คุณจะค่อยๆทำทุกๆอย่างแบบสมดุล เพราะทุกวันนี้กว่า 90% ของเรา งาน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 เงิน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 งานงานงานเงิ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 นตายไม่ได้ใช้ งานงานงานเงิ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 นจะไปหาลูกนะถ้าฉันมีเท่านั้นเท่านี้จะตายไม่ได้ไปหา แต่ถ้าเรา balance ดีๆ balance ดีๆ แม่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ตอนไหนพ่อเราจะอยู่ถึงตอนไหนไม่รู้แต่เรา balance ดีๆทำงานแบ่งเวลาทำงานปึ๊บปั๊บเราได้ เสพสมอะไรนู่นนี่นั่นแล้วว่าอยู่กับเขาแบบเต็มที่เต็มเวลา คุณจะไม่เสียดายเลยเพราะสุดท้ายต่อให้คนรักของคุณทิ้งคุณไปก็ตามนะ คุณจะรู้ว่าคุณทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรต้องเสียดายอีก นะครับแต่เพราะว่าเราไม่เคยวางแผนอนาคตแบบจริงจัง เพราะต่อให้คนรักดีแค่ไหน เวลาตายก็แยกกันตายครับ จริงไหมไม่ต้องพูดถึงว่าเขาทิ้งคุณนะ ถ้าไม่ต้องพูดถึงว่าจะเจอคนรักที่ถูกต้องถูกใจนะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนมองไปถึงอนาคตแล้วเนี่ยเรารู้แน่ๆว่าตายแน่ๆแล้วทำไมวันนี้ไม่เตรียมตัว ใช้ให้มันคุ้ม เพราะมันเป็น กลอุบายที่ผมคิดมาว่าให้คุณย้อนมาปัจจุบันให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นผมบอกอยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับครอบครัวนะคุณไม่รู้หรอกคุณกลับบ้านไปก็เจอหน้าลูกอยู่แล้วแต่เจอหน้ายังไงรู้ไหม ลูดไถมือถือปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ แต่ในความเป็นจริงก็คือ อยู่ใช้ช่วงเวลาความทรงจำเนี้ย นะเดี๋ยวพอเขาโตไปเขาก็มาอยู่กับเราแล้ว จริงไหม เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับการที่คุณยังหยุดดูผมอยู่ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าให้คุณเตือนสติตัวเองได้
เป็นคอร์ส 15 วันเต็มๆนะครับ ไฟล์วิดีโอกว่า 30 ชั่วโมงนะครับ ในนั้นมีถามตอบครบนะครับ ที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยนักเรียนที่เรียนก็ confirm มาหมดแล้วนะ ลองมาดูได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมีใคร ทำไม่ได้อะนะ แต่ประเด็นก็คือนะครับ ในเนื้อหาตรงนี้มันจะมีเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกนะครับ รวมถึงการ ใช้ชีวิตนะครับ ระหว่างวันทำอะไรก่อนนอนทำอะไรตื่นนอนทำอะไรนั่งสมาธิยังไงหายใจยังไงมีหมดนะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกันหมด ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้สอนเรื่องกฎแรงดึงดูด ผมแอบอะไรแถมภายในเข้าไปให้คุณแล้วกฎแรงดึงดูดมันเป็นผล เหตุมันคือผมฝังเมล็ดเข้าไป ที่ดิน แล้วคุณก็เจริญรุ่งเรือง นี่คือผลกฎแรงดึงดูดคือผล เป็นไฟล์วิดีโอ 30 ชั่วโมงนะ น่าจะกว่านะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่านานมาก เพราะว่าเรียน 15 วันเต็มๆ อัดแน่นเลยนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ จากราคา 15,900 เหลือ 12,900 เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ